หมดแต่ว่าเขาสิแตกต่างกันในการทำปฏิบัติเนาะค่ะในด้านปฏิบัติอาจจะแตกต่างกันจากคนเฮาเนี่ยแต่ว่าเขาก็ทำความสะอาดคือกันหาอยู่หากินคือกันนะพี่น้อง หาอยู่หากินคือ ช่วงสายๆแดดอ่อนๆพี่น้องที่ก็บ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องเด้อจ้ะแต่ว่าก็เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเอามาให้พี่น้อง ฝากพี่ต้องน้องล้อมเบิ่งเนาะค่ะต้อนน้องล้อมเบิ่งค่ะ เคยเขา ช่วงสายๆแดดอ่อนๆพี่น้องของมาค่ะพี่น้อง ค่ะสองตัวนึงกับสินอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หลายตัวอยู่พี่น้องหลายตัวพี่น้องค่ะต่างเขาก็ดิ้นรนเพื่อชีวิตของเขาเนาะ ประมาณนี้แหละแล้วทีนี้ก็จะมาฝากมาตอนพี่น้องให้ชมกันในช่วง สายๆของวันของมาค่ะพี่น้อง สองตัวนึงกับสินอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หลายตัวอยู่พี่น้องหลายตัวกันหมดแต่ว่าเขาสิแตกต่างกันในการทำปฏิบัติเนาะค่ะในด้านปฏิบัติอาจจะแตกต่างกันจากคนเฮาเนี่ยแต่ว่าเขาก็ทำความสะอาดคือกันหาอยู่หากินคือกันนะพี่น้อง หาอยู่หากินคือมาหากินอยู่แถวนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นหญ้าที่กว้างแล้วก็แดดส่องค่ะที่เป็นอากาศที่มี หลายๆอย่างที่ให้เขาเป็น ค่ะตามนะคะเห็นว่าเขาก็หยิกกินเม็ดยอดหญ้าเลยพี่น้อง จิกยอดหญ้ากินนะคะนี่ อันนี้คือหากินของเขาค่ะเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็สิเพื่อนเป็นฝูงกันค่ะพี่น้องค่ะเขาไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงเขาก็มีความสุขของเขาเนาะกับสำหรับชีวิตแต่ละวันของนกค่ะ นี่เห็นไหมคะ ค่ะเขากินเนาะค่ะ เห็นไหมคะนกเอี้ยงก็หลายตัวจ้ะมาแล้วเดินมาแล้ว นกเอี้ยง พื้นที่ตรงนี้มันเป็นวิตามินคือจังกับ คนเขานี่แหละพี่น้องเนาะค่ะ เขาก็จะอาบแดดอาบอะไรใส่ฝน ผัดขนไป ดูเขาต้มกัน เขาใส่ชีวิตแต่ละมือละวันเป็นแบบใดเขาก็เอาไม้เบิ้งกันนะคะ นี่เขาก็ทำความสะอาดไปด้วยตากแดดไปด้วยนะคะก็หาอยู่หากินไปน้ำจ้ะเป็นชีวิตพี่น้อง จะเหมือนกันหมดในการใช้แต่ละชีวิตจะใส่ขึ้น อันนี้ราชินีว่าเองนะพี่น้องแต่ว่านกมันอาจจะบ่ว่าดอก ขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องที่มารับชมนะคะ มาชมนกแต่บ่มีก็อาจบ่เห็นเพราะว่าแต่ละบางพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันพี่น้องส่วนมากก็จะ ทั่วถึงกันละแต่ว่าอาจจะ บ่เห็นเขาอัน ออกมาค่ะพี่น้อง สองตัวนึงกับสินอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หลายตัวอยู่พี่น้องหลายตัวพี่น้องค่ะ ต่างเขาก็ดิ้นรนเพื่อชีวิตของเขาเนาะ ประมาณนี้แหละแล้วทีนี้ก็จะมาฝากมาตอนพี่น้องให้ชมกันในช่วง สายๆของวันแต่บ่มีก็อาจบ่เห็นเพราะว่าแต่ละบางพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันพี่น้องส่วนมากก็จะ ทั่วถึงกันละแต่ว่าอาจจะ บ่เห็นเขาอัน เริ่มไปหากินแล้วค่ะนี่ ไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปเลยค่ะ หลายตัวเลยพี่น้องหลายตัวเนาะ เต็มเลย อากาศดีๆว่าซั่นมันว่าไปหากินดอกหญ้ากันเถอะเรา ว่าซั่นเราว่า ทำกิจกรรมของเขานะคะกิจกรรมคือเขาทำเหมือนกับทำความสะอาด ตัวเขาเองค่ะ ถ้าคนบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยสังเกตเนาะ ช่วงสายๆแดดอ่อนๆพี่น้อง สนามหญ้าเนาะค่ะ อาจจะมีดอกหญ้ามีแมลงเล็กๆที่เขาชอบ มาเกาะนะคะนกเขาก็จะมาหากินมันว่าล่ะธรรมชาติคือธรรมชาติจะได้สดชื่นร่างกายก็จะได้สะอาดว่าล่ะ นกเขาก็เหมือนกันค่ะ เขาก็มาตากแดดแล้วก็ไซขนทำความสะอาดของเขาอยู่เขาก็มาตากแดดกัน ของนกพิราบจ้ะ ในเมื่อเขาอยู่มอง นี่หลายตัวด้วยพี่น้อง พากันอาบแดดนะคะ ทำความสะอาดตัว ทำความสะอาดนะคะ ทุกสรรพสัตว์ทุกสัตว์ทำพี่น้องดูเขาทำนะคะ ชีวิตแต่ละชีวิตก็เหมือนกันค่ะเหมือนกับทำความสะอาดเจ้าของเนาะ อาบแดดแน่ก็ไซขนไป มือละชนิดแต่ว่าอ่อนกับบ่แม่นกระแดดก็ร้อนอยู่ค่ะร้อนอยู่แต่ว่านกเขาก็ทำความสะอาดเนาะจ้ะเป็นนกพิราบพี่น้อง นกพิราบนะคะ แล้วทีนี้ก็สิค่อยๆย่อก็บ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องเด้อจ้ะแต่ว่าก็เห็นเขาเฮ็ดก็อย่าเอามาให้พี่น้อง ฝากพี่ต้องน้องล้อมเบิงเนาะค่ะต้อนน้องล้อมเบิงค่ะ เคยบางท่านอาจจะ ความเคยชินเนาะก็อาจจะเห็นบางท่านก็อาจจะได้สดชื่นร่างกายก็สิได้สะอาดว่าล่ะ นกเขาก็เหมือนกันค่ะ เขาก็มาตากแดดแล้วก็ไซขนทำความสะอาดของเขากินเนาะค่ะ เห็นไหมคะนกเอี้ยงก็หลายตัวจ้ะมาแล้วเดินมาแล้ว นกเอี้ยง พื้นที่ตรงนี้มันเป็นร่วมกัน เขาใส่ชีวิตแต่ละมือละวันเป็นแบบใดเขาก็เอาไม้เบิ้งกันนะคะ นี่เขาก็ทำความสะอาดไปด้วยตากแดดไปด้วยนะคะก็หาอยู่หากินไปน้ำจ้ะเป็นพี่กับบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องเด้อจ้ะแต่ว่าก็เห็นเขาเฮ็ดก็อย่าเอามาให้พี่น้อง ฝากพี่ต้องน้องล้อมเบิงเนาะค่ะต้อนน้องล้อมเบิงค่ะ เคยจะได้สดชื่นร่างกายก็สิได้สะอาดว่าล่ะ นกเขาก็เหมือนกันค่ะ เขาก็มาตากแดดแล้วก็ไซขนทำความสะอาดของเขาเป็น ค่ะตามนะคะเห็นว่าเขาก็หยิกกินเม็ดยอดหญ้าเลยพี่น้อง อาจิกยอดหญ้ากินนะคะนี่ อันนี้คือหากินของเขาค่ะเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็สิที่ก็บ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องเด้อจ้ะแต่ว่าก็เห็นเขาเฮ็ดก็อย่าเอามาให้พี่น้อง ฝากพี่ต้องน้องล้อมเบิงเนาะค่ะต้อนน้องล้อมเบิงค่ะ เคยเป็นชีวิตอิสระนู่นก็เป็นนกเอี้ยงพี่น้องนกเอี้ยงก็เต็มเลยค่ะนกเอี้ยงนกเขาก็เต็มเลยพี่น้องทำกิจกรรมของเขานะคะกิจกรรมคือเขาทำเหมือนกับทำความสะอาด ตัวเขาเองค่ะ ถ้าคนบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยสังเกตเนาะ ช่วงสายๆแดดอ่อนๆพี่น้อง สนามหญ้าเนาะค่ะ อาจจะมีดอกหญ้ามีแมลงเล็กๆที่เขาชอบ มาเกาะนะคะนกเขาก็จะมาหากินมันว่าล่ะธรรมชาติคือธรรมชาติแต่บ่มีก็อาจบ่เห็นเพราะว่าแต่ละบางพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันพี่น้องส่วนมากก็จะ ทั่วถึงกันล่ะแต่ว่าอาจจะ บ่เห็นเขาอัน ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องทุกๆท่านจ้ะอาทิตย์ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจ้ะเป็นชีวิตอิสระโน่นก็เป็นนกเอี้ยงพี่น้องนกเอี้ยงก็เต็มเลยค่ะนกเอี้ยงนกเขาก็เต็มเลยพี่น้องค่ะว่าชีวิตเขาใส่แต่ละชีวิตแต่ละวันนี่เป็นแบบใดเขาก็จะทำของเขาแบบนี้ค่ะพี่น้องทำความสะอาดเขาก็เหมือนกับคนเฮาไปอาบน้ำนะพี่น้องทำคนเฮาไปอาบน้ำเนาะค่ะกันค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องทุกๆท่านจ้ะอาทิตย์ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจ้ะเริ่มไปหากินแล้วค่ะเนี่ย ไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปเลยค่ะ หลายเป็น หาตามนะคะเห็นว่าเขาก็หยิกกินเม็ดยอดหญ้าเลยพี่น้อง อาจิกยอดหญ้ากินนะคะนี่ อันนี้คือหากินของเขาค่ะเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็ซิล้มกัน ใส่เขาใส่ชีวิตแต่ละมือละวันเป็นแบบใดเขาก็เอาไม้เบิ้งกันนะคะ นี่เขาก็ทำความสะอาดไปด้วยตากแดดไปด้วยนะคะก็หาอยู่หากินไปน้ำจ้ะเป็นทำกิจกรรมของเขานะคะกิจกรรมคือเขาทำเหมือนกับทำความสะอาด ตัวเขาเองค่ะ ถ้าคนบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยสังเกตเพื่อนเป็นฝูงกันค่ะพี่น้องค่ะเขาไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงเขาก็มีความสุขของเขาเนาะกับสำหรับชีวิตแต่ละวันของนกค่ะ นี่เห็นไหมคะ ค่ะเขากันเนาะค่ะ ใช้ชีวิตแต่ละวันก็เหมือนกันกับคนเราต้องดิ้นรนคือกันพี่น้องต้องดิ้นรนสู้ทุกอย่างเขาก็ต้องขยันหากิน คือกันทำกิจกรรมของเขานะคะกิจกรรมคือเขาทำเหมือนกับทำความสะอาด ตัวเขาเองค่ะ ถ้าคนบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยสังเกตพฤหัสนะพี่น้องเนาะค่ะเอาภาพบรรยากาศ ของแต่ละชีวิตมาให้เบิ่งเริ่มไปหากินแล้วค่ะเนี่ย ไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปเลยค่ะ หลายแต่ว่าอ่อนกับบ่แม่นกระแดดก็ร้อนอยู่ค่ะร้อนอยู่แต่ว่านกเขาก็ทำความสะอาดเนาะจ้ะเป็นนกพิราบพี่น้อง นกพิราบนะคะ แล้วทีนี้ก็สิค่อยๆย่องมาหากินอยู่แถวนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นหญ้าที่กว้างแล้วก็แดดส่องค่ะที่เป็นอากาศที่มี หลายๆอย่างที่ให้เขามาหากินอยู่แถวนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นหญ้าที่กว้างแล้วก็แดดส่องค่ะที่เป็นอากาศที่มี หลายๆอย่างที่ให้เขา สนามหญ้าเนาะค่ะ อาจจะมีดอกหญ้ามีแมลงเล็กๆที่เขาชอบ มาเกาะนะคะนกเขาก็จะมาหากินมันว่าล่ะธรรมชาติคือธรรมชาติแต่บ่มีก็อาจบ่เห็นเพราะว่าแต่ละบางพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันพี่น้องส่วนมากก็จะ ทั่วถึงกันล่ะแต่ว่าอาจจะ บ่เห็นเขาอัน สนามหญ้าเนาะค่ะ อาจจะมีดอกหญ้ามีแมลงเล็กๆที่เขาชอบ มาเกาะนะคะนกเขาก็จะมาหากินมันว่าล่ะธรรมชาติคือธรรมชาติกินเนาะค่ะ เห็นไหมคะ นกเอี้ยงก็หลายตัวจ้ะ มาแล้วเดินมาแล้ว นกเอี้ยง พื้นที่ตรงนี้มันเป็น อันนี้ราชินีว่าเองนะพี่น้อง แต่ว่านกมันก็อาจจะบ่ว่าดอก ขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้องที่มารับชมเนาะค่ะ มาชมนกกันเนาะค่ะ ใช้ชีวิตแต่ละวันก็เหมือนกันกับคนเรา ต้องดิ้นรนคือกันพี่น้อง ต้องดิ้นรนสู้ทุกอย่าง เขาก็ต้องขยันหากินคือกัน ทำกิจกรรมของเขานะคะ กิจกรรมคือเขาทำเหมือนกับทำความสะอาดตัวเขาเองค่ะ ถ้าคนบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยสังเกต แต่บ่มีก็อาจบ่เห็น เพราะว่าแต่ละบางพื้นที่ก็อาจจะบ่คือกันพี่น้อง ส่วนมากก็จะทั่วถึงกันละ แต่ว่าอาจจะบ่เห็นเขาอันค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องทุกๆท่านจ้ะ อาทิตย์ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจ้ะ